สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนจาก เกษตรมาเป็นปศุสัตว์บ้างนะครับก็เป็นมาเป็นประมงบ้างนะครับ ก็ประมงที่ผมเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรในบ้านก็จะมีพวกปลาบึกเลี้ยงกุ้งแล้วก็เลี้ยงหอยตระกูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่สีทองหอยตระกูลต่างๆเดี๋ยวก็จะพยายาม อัปเดตลงให้เพื่อนๆดูนะครับ เทคนิคหนึ่งนะครับที่การถ่ายน้ำปลานะครับหลายๆท่านที่ถ่ายน้ำปลาหมอนะครับ เวลาที่เราถ่ายน้ำปลาหมอถ่ายจนสะอาดเสร็จปุ๊บก็จะมีเมือกที่ออกมาเป็นสีขาวๆนะครับหลังจากที่เราถ่ายน้ำไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ ปลาหมอเขาได้คาย เมือกที่อยู่กับ ไม่ว่าจะเป็นเหงือกหรือลำตัวนะครับที่เขาเป็นตัวหุ้มไว้นะครับ เขาก็จะสลัดออกแล้วก็ทำให้น้ำขุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยมาเจอเทคนิคจาก พี่ๆที่เขาเลี้ยงนะครับเขาก็ได้อธิบายให้ฟังว่าถ้าเราถ่ายครั้งหนึ่ง เราถ่ายจนหมดเกลี้ยงเลยไม่มีน้ำเลยก็คือเขาจะ เกิดอาการเครียดแล้วก็เกิดอาการช็อกของเขานะครับเขาจึง สลัดออกมานะครับคายเมือกที่อยู่ในตัวของเขาออกมาทำให้เมือกที่เขาออกมาทำให้มัน น้ำสกปรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลการทำของเขาก็คือจึงถ่ายน้ำ ประมาณว่าท่อนี้เป็นน้ำที่ผม เปิดออกนะครับเป็นน้ำที่เอาเข้านะครับส่วนท่อตัวนี้ก็จะเป็นน้ำออกนะครับที่เอาออกไป ดูดบริเวณออกไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นตัวน้ำออกแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวน้ำเข้านะครับ ตัวที่น้ำเข้าก็จะเติมถ่ายน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวน้ำออกเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับประมาณว่า ดูดเศษ เมือกเศษอะไรของเขาออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับก็คือหลังจากนี้ไปประมาณสัก10นาทีเราจะสามารถให้อาหารปลาเขาก็จะกินเลยนะครับเขาจะไม่ตกใจจนมากมาย ถ้าเกิดว่าเราถ่ายน้ำออกไปจนหมดเสร็จปุ๊บแล้วมาเติมใส่ใหม่นอกจากมีเมือกที่ติดค้างอยู่กับตัวปลาที่เขา ทำการคายเมือกออกแล้วก็ เขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับยังมีความตกใจอยู่อย่างที่เราถ่ายไปอยู่สักประมาณสัก10นาทีโยนให้เขากินเขาก็จะเริ่มกินนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็จะเริ่ม กินเลยนะครับ เขาจะไม่ตกใจนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเทคนิคดีๆก็คือหัวอาหารนะครับผมจะให้อาหารกบนะครับเนื่องจากอาหารกบเม็ดเล็กๆพวกนี้โปรตีนเขาจะสูงนะครับจะทำให้เขาโตเร็ว แล้วก็เวลาที่เราจะรับประทานนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันมีกลิ่นฉุนหรือกลิ่นแรงจนเกินไปนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็นอาหารปลากินพืชบ้างผสมให้กินได้นะครับ หลังจากที่เราจะ นำมารับประทานนะครับ ชุดนี้ที่เลี้ยงในวงท่อนี้นะครับ ก็ถือว่าเจริญเติบโตดีนะครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงในครัวเรือนนะครับ อาหารในครัวเรือน ส่วนผมหลักๆ แล้วก็เน้นนะครับ รับประทานในครัวเรือนแล้วก็นำมาแชร์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผมสังเกตดูนะครับ อาหารที่มันเป็นเม็ดเล็ก ๆ อย่างเงี้ย ก็คือเขาจะกินแล้วก็กลืนลงท้องเลย แต่ถ้าจะเป็นอาหารแบบ เม็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับ เป็นเม็ดใหญ่ๆหน่อยเขาจะ ทำการเคี้ยวก่อนนะครับ เพราะกลืนลงคอไม่ได้ เขาจะเคี้ยวก่อน ในปริมาณที่เขาเคี้ยวนะครับ ก็คือมีความสูญเสียค่อนข้างเยอะนะครับ คือเขาจะเคี้ยวแล้วก็พ่นออกมาทางเหงือกเป็นบางส่วนทำให้น้ำเสียง่าย แล้วก็สิ้นเปลืองอาหารนะครับ ผมจะให้กินอาหารเม็ดประมาณขนาดนี้จนกระทั่งโตเลยนะครับ แล้วมาปรับปรุงอีกทีหนึ่งเวลาที่ว่าเราจะ รับประทานนะครับ เราก็จะ หลายๆสูตรที่เกี่ยวกับพวกไม่ให้มันเหม็นมันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ ก็ไม่เหม็นมากนะครับสำหรับคนที่กินเป็นประจำนะครับ ก็เอามาปิ้งเอามาย่าง กินก็ไม่ได้เหม็นมากสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลาหมอแล้วก็ เทคนิคต่างๆนะครับ ที่นำมาแชร์ก็เป็นประสบการณ์จริงนะครับ ที่ลองทำดูแล้วก็ลองศึกษาดูที่ได้ผลนะครับสำหรับผมหวาย LAB13 นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอดีๆกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ